สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือเก่าหรือมือใหม่นะครับ สำหรับเหรียญนี้วันนี้นะครับเหรียญนี้ ก็จะมารีวิวนะครับขอย้ำนะครับมารีวิวนะครับมารีวิวเหรียญนิกเกิลนะครับเหรียญนิกเกิล เหรียญนิกเกิลนะครับนิกเกิลเหรียญ2บาทนิกเกิลนะครับ ในวาระที่7นะครับในวาระที่7นะครับเหรียญทุกอย่างทุกอันเป็นวาระหมดนะครับทุกเหรียญจะมีวาระในการผลิตอยู่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญวาระที่7เป็นเหรียญที่ ครบรอบ100ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ครบรอบ100ปีบางท่านก็ จะเรียกกันสั้นๆว่าเหรียญนี้คือเหรียญตาแผ่นดินนะครับ เรียกกันตาแผ่นดินนะครับลักษณะเหรียญก็เป็นโลหะสีขาวนะครับโลหะขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับ เป็นเหรียญขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองจักรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่22มิลนะครับ22มิลครับ ขนาดก็เท่าเหรียญบาทในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ แต่ดูตรงนี้อาจจะคิดว่าใหญ่นะครับไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าขออนุญาตขยายซูมให้มันใหญ่ทิศนึงนะครับ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของ หน้าเหรียญกันนะครับรายละเอียดหน้าเหรียญกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับตรงกลางเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญก็จะมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงเครื่องแบบทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ แล้วก็ มีขอบ ตัวอักษรขอบด้านเหรียญว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านนี้นะครับ มีจุดวงกลมขั้นระหว่างข้อความนะครับมีจุดวงกลมขั้นระหว่างข้อความนะครับ เป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่ทรง เครื่อง แบบทหารนะครับเครื่องแบบทหารเต็มยศนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาทนะครับอันนี้คือส่วนด้านหน้านะครับมาชมเหรียญด้านหลังกันนะครับด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ ตรงกลางเหรียญ ตรงกลางเหรียญก็จะมี เครื่องหมายของทางราชการของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเราเรียกว่าตราแผ่นดินนะครับ หรือเป็นรูปพระราชสัญลักษณ์นะครับ ตาประจำแผ่นดินนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ หรือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เบื้องล่างของ พระราชสัญลักษณ์แล้วก็มีแถบ ปลายแฉกสะบัดทั้งสองข้างนะครับ เป็นแถบ ปลายแฉกนะไอ้ปลายแฉกสะบัดนะครับ แถบผ้านะครับ แถบทั้งสองข้าง มีข้อความว่านะครับตรงนี้นะครับในนี้นะครับ จะมีข้อความว่าตัวเล็กมากนะครับ โรงเรียนนายร้อยนะครับ มีข้อความว่าโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับ แล้วก็จะมี ข้อความอยู่ ขอบวงด้านบนนะครับ ก็ว่า100 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับในเบื้องล่างก็จะมีข้อความว่า 5 สิงหาคม 2530 นะครับ ประเทศไทยนะครับ มีข้อความบอกราคาด้านซ้ายด้านขวาว่า 2 บาทนะครับ 2 บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเส้นผ่าศูนย์กลาง 22 มิลนะครับ 22 มิลนะครับ น้ำหนัก 7.3 กรัมนะครับ น้ำหนัก 7.3 กรัมนะครับ เหรียญนี้ประกาศใช้ออกมาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2530 นะครับ 2530 นะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้ก็ไม่มากนะครับ อยู่ที่ประมาณ3 ล้านเหรียญนะครับ 3 ล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ2 บาทนะครับ เหรียญ2 บาทนะครับ เหรียญ2 บาทที่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะครับ ไม่ใช่เหรียญหมุนเวียน ไม่ใช่เหรียญที่มาใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นเหรียญที่ออกมาแล้วก็จะมีนักสะสมก็จะเก็บสะสมกันไว้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เหรียญวาระนี้นะครับ ก็จะมีขนาด 10 บาทด้วยนะครับ อันนี้นะครับเหรียญวาระนี้ก็จะมีขนาดตามราคาเหรียญก็10 บาทด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นเหรียญ2 บาทนะครับ เลี้ยงไม้ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับ มาชมกันนะครับ ไม่ได้มารับซื้อหรือว่าประกาศขายประการใดนะครับ เหรียญนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจจะสะสมก็มีไปหาตามเว็บนะครับ ราคาก็ไม่น่าจะเกิน100 บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก60-70 บาทนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับ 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 ไม่ใช่เหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญใหม่คือไม่ใช่ว่าผลิตใหม่นะครับ เป็นเหรียญที่ยังใหม่อยู่นะครับไม่ผ่านการใช้งานเขาเรียกว่าเหรียญ UNC นะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเหรียญที่ยังปิ้งเลยนะครับราคาที่เขาจำหน่ายก็อยู่ที่ 60-70 บาทนะครับ อันนี้ก็ต้องไปติดต่อกันแล้วก็ไปตีราคากันเองนะครับ ส่วนจะรับ จะซื้อจะขายยังไงก็ไปติดต่อกันนะครับเพราะเลี้ยงไม้ไม่ได้เอามารับซื้อหรือว่าจำหน่ายออกนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ